สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาติดตามชีวิตป้าเพ็ญหญิงบุญถ้ำทะลุในตอนที่2กัน วันนี้เราก็จะไปจุดที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งตำบลถ้ำทะลุ และอีกหนึ่งจุดก็คือ กุฏิร้างที่วัดถ้ำทะลุกันครับตามผมมาเลยครับเพื่อนๆ เพื่อนๆครับที่นี่คือถ้ำทะลุ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ประจำตำบลครับมีศาลเจ้าแม่อยู่ข้างใน แต่ตอนนี้ก็ เขาปิดสถานที่ไว้ครับไม่สามารถเข้าไปชมได้เพราะว่าด้วยสถานการณ์โควิด เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศรอบนอกครับ ข้างในจะเป็นถ้ำครับ ข้างบนจะเป็นภูเขาครับเป็นถ้ำ ที่เกิดจากธรรมชาติครับ นี่ครับเพื่อนๆ นี่ครับภาพมุมกว้างของ ถ้ำทะลุครับ ถ้ำนี้ก็เป็นชื่อประจำตำบลถ้ำทะลุครับ สวยงามมากครับ เดี๋ยวเราตามป้าเพ็ญไปให้อาหารสุนัขจรจัดกันในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ครับ ตามเลยครับเพื่อนๆ ทุกจุดถ้าเป็นจุดใหญ่ๆ ป้าเพ็ญก็จะมีภาชนะไว้ใส่ครับ
สวยมาแล้ว มาสวย ข้าวเองกินไม่หมดสิเนาะ พิมมาเร็วเร็วเร็วมาเร็วเร็ว มา
เดี๋ยวเพื่อนๆดูครับนี่คือสุนัขจรจัดทั้งนั้นครับ นี่ครับ เยอะมากครับ นี่คือสุนัขจรจัดที่ป้าเพ็ญเลี้ยงดูแล้วก็ต้องเอาข้าวมาให้กินทุกวันครับ รอคิวกันเยอะเลยครับ นี่คือจุดใหญ่ครับ เยอะมากครับเพื่อนๆ สุนัขพวกนี้ป้าเพ็ญก็ดูตั้งแต่ตัวเล็กๆทั้งนั้นเลยเลยครับอ๋อ
เขามาทิ้งแล้วเขาอยู่ที่ร้านค้าตรงนี้
อ๋อเขาเอามาทิ้งอ๋อครับ
ป้าก็เลยเอาข้าวมาให้
อ๋อ
ก็รู้ว่าเขาอยู่ข้าว
ครับครับ แล้วก็ทุกตัวได้รับการคุมกำเนิดหรือยังครับเพื่อบางตัวใช่ไหมป้าเพ็ญ
ตรงนี้หมดแล้ว
อ๋อครับครับ
นี่ก็
อ๋อก็ยังไม่ครบทุกตัวครับที่ได้รับการคุมกำเนิด เฉพาะบางตัวครับ เยอะมากครับจุดนี้ เพื่อนๆดูสิครับ
ไปจุดโน้นอีกจุดนึง
ผมก็ ไม่ก็ระแวงนิดหน่อยครับเพราะไม่คุ้นครับหมาจรจัด ตอนนี้รอบตัวผมเยอะมากเลยครับอยู่รอบตัวผม เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูครับดูครับผมโดนล้อมรอบเลยครับ <laughs> นี่ครับ โอเคครับเราไปจุดต่อไปเลย เยอะมากครับ <laughs> เนี่ยสุนัขจรจัดล้วนๆเลยครับ โอ้ป้าเป็น ไม่ง่ายครับ คนถ้าใจไม่จริงพอหรือใจไม่บุญกุศลพอ ทำเรื่องราวแบบนี้ผมบอกเลยว่ายากครับ สุดยอดครับต้องนับถือต้องชื่นชมเลยป้าเพ็ญความจิตวิญญาณความทุ่มเท ของป้าเพ็ญที่มีให้แก่สุนัขพวกนี้ครับ
ไป
ด้วยครับ
จุดนึงนะรีบไป
อ๋อมาครับป้าเพ็ญบอกไปอีกจุดนึงครับ คือจุดนี้ก็คือ จะเป็นกุฏิร้างครับกุฏิร้างเก่า เมื่อก่อนก็มีสมัยก่อนมีพระจำวัดอยู่สมัยนี้ก็ไม่มีแล้ว เยอะมากครับเพื่อนๆ
เอาดำ มาแรงมา เอา อันนี้เร็วเร็ว
ตัวที่อ้วนๆนี้ก็คือได้รับการทำหมันแล้วใช่ไหมครับป้าเพ็ญ
ใช่ค่ะ
คือถ้ามีผู้ใจบุญใจกุศลบริจาคเงิน มาสมทบทุนช่วยเหลือก็จะได้ทำหมันทุกตัวนะครับ
ใช่ เพราะเงินป้าก็ซื้ออาหารหมดแล้ว
ครับ
จะเอาเงินไปทำหมัน จะมีหมอเข้ามาทำให้ที่นี่เลยตัวละ800
อ๋อครับ
มีอีกหลายตัวที่ยังไม่ทำหมัน
นี่ครับเพื่อนๆ
เนี่ยไอ้พวกนี้มันเนี่ย
ผมถึงบอกว่าถ้าคนที่ ไม่ทุ่มเทจิตวิญญาณไม่รักสุนัขจรจัดข้างถนนจริงๆยากครับที่จะทำมาแบบนี้ นับ20 ปีครับที่ป้าเพ็ญต้องทุ่มเทชีวิตให้กับสุนัขจรจัดพวกนี้
โอ้ยโดนคนด่าโดน
น่าชื่นชมครับเพื่อนๆน่าชื่นชม
นั่นแหละโดนคนว่าโดนคนด่าป้าก็ไม่ยอมถอย
ลดละอ๋อก็คือว่า บางครั้งก็โดนชาวบ้านเขาว่าป้าเพ็ญนี้ก็บ้าที่ต้องให้อาหารสัตว์ ทุกวันเยอะๆแบบนี้ครับแต่ว่าป้าเพ็ญก็เขาก็ไม่ท้อถอยไม่ลดละครับก็คือ
ใช่บางคน
ทำด้วยใจครับทำด้วยจิตวิญญาณจริงๆเอาป้าไปไหนอีกแล้วครับ
ก็พอนะ ช่วยข้าวแมว
มีแมวอีกด้วยครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราตามไปดูแมวกัน ทั้งสุนัขจรจัดทั้งแมวจรจัด รับจบที่ป้าเพ็ญเลยครับ นี่ก็คือเป็นกุฏิร้างนะครับกุฏิร้าง วัดเก่าครับ
เดี๋ยวแมวมันก็ไม่มียังไม่มีแมวมาเดี๋ยวมันก็จะมากินเอง
อ๋อ ตรงนี้คือเป็นที่อาศัยของแมวแต่ว่า เจ้าของบ้านไม่อยู่ครับ เจ้าของบ้านไปเที่ยว เราก็ตั้งอาหารไว้แบบนี้ก็เดี๋ยวพอเขากลับมาเขาก็รู้ครับ
ใช่
อ๋อครับ
พอถึงเวลาเขาก็มากินเอง
อ๋อครับครับ
ประมาณ20 กว่าปีเกือบ 20 กว่าปีกว่าๆเป็น20แล้วแหละนะ
10 กว่าปีอ๋อ อ๋อ
ถ้าว่า นับไปนะ
อ๋อแล้วจุดเริ่มต้นในการที่ให้อาหารพวกเขาครับคือในความรู้สึกว่าจุดเริ่มต้นที่เราต้องให้เขาเกิดจากอะไรครับ
คือเห็นเขาแล้ว เขาเอามาทิ้งแล้วก็ เขาไม่มีอาหารกิน
แบ่งปันอาหารให้พวกเขาจนถึงทุกวันนี้เกือบ20 ปีแล้วประมาณ 20 ปีได้แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
อ๋อครับ แล้ว เดี๋ยวขอบอกเพื่อนๆก่อนป้าเพ็ญนี่ก็คือฐานะทางบ้านก็ ไม่ถึงกับร่ำรวยแต่ก็ไม่ถึงกับลำบากอะไรมากมายแต่ว่า ในสิ่งที่ ป้าเพ็ญทำก็คืออย่างที่ทุกคนได้เห็นแล้วครับว่า ต้องหุงข้าววันหนึ่ง
เป็น10 กิโล
หุงข้าววันหนึ่ง10 กิโล
ใช่
อ๋อแล้วก็เวลาให้อาหารก็คือว่าต้องมีปลา มีอาหารเม็ดมาให้พวกเขาด้วย
มี ใช่
อืม
มีปลา มีไก่ มี มีตับ
อ๋อเท่าที่พอจะหายเขากินได้อ๋อ
ใช่ ใช่
แล้วช่วงนี้ ทางบ้านเราอย่างเช่นป้าเพ็ญมีอาชีพกรีดยางใช่ไหม
ใช่
ทางบ้านเราฝนตกนี่ก็คือรายได้ก็จะน้อยลงใช่ไหมครับอ๋อก็คือแบ่งเท่าที่
ใช่
เอามาซื้อข้าวซื้ออาหารให้เขาได้ก็คือแบ่งรายได้ตรงนี้ออกมาอ๋อครับ
ใช่ใช่
ประมาณเดือนเท่าไหร่ครับรายได้
นั้นตัดยางได้วัน200
อ๋อ
บางวันก็ไม่ได้
อ๋อป้าเพ็ญบอกว่าตัดยางได้วันหนึ่ง200ครับบางวันถ้าฝนตกก็ไม่ได้ก็คือรายได้ที่ตัดยางทั้งหมดก็คือเอามาซื้อข้าวสารซื้ออาหารให้พวกเขา
แต่ว่า ใช่ใช่
อ๋อครับเยี่ยมครับเยี่ยมครับขอชื่นชมป้าเพ็ญนะครับ วันนี้ ผมมีสิ่งของเล็กๆน้อยๆจากทางช่องของเราแล้วก็ผู้มีจิต บุญกุศล ซึ่งเป็นสายบุญร่วมกันก็มามอบให้กับป้าเพ็ญเพื่อตอบแทนความเป็นคนจิตใจงามความมีน้ำใจต่อเพื่อนร่วมโลกนะป้าเพ็ญนะ
ค่ะ
ก็คือ จะมีสิ่งของเล็กๆน้อยๆมามอบ ให้แก่ป้าเพ็ญ ขอให้ป้าเพ็ญอายุมั่นขวัญยืนแล้วก็ได้ทำความดีต่อไปขอให้บุญกุศลที่ ป้าเพ็ญได้ทำได้หนุนนำชีวิต ให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปนะครับป้าเพ็ญนะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ วันนี้ทางช่องของเราก็ได้เป็นสะพานบุญ มอบ ข้าวสารแล้วก็อาหารสุนัขเพื่อตอบแทนความเป็นคนจิตใจบุญกุศลของ ป้าเพ็ญ ซึ่งได้รับบริจาคมาจากคุณแก้วดอกบาน ไม่รู้โรย ขอขอบคุณคุณแก้วไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
ค่ะขอขอบคุณคุณแก้วดอกบานไม่รู้โรยขอบคุณมากนะคะที่บริจาคให้กับ น้องหมาพวกนี้ แล้วขอให้คุณแก้วรับบุญรับกุศลที่ทำมาด้วยค่ะ
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you lead me. You make me Again. Your love is all I ever need. Never knew this love can make my heart beat. You hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do.